มาค่ะ ทำง่ายอร่อยง่าย วันนี้เราจะมาต้มข่าไก่กันนะคะ มาดูวัตถุดิบหลักๆ กันเลยค่ะ ก็จะมีไก่นะคะ วันนี้พี่เฮียงใช้เป็นส่วนสะโพกเนาะ นำมาหั่นชิ้นพอคำค่ะ เอาแต่เนื้อเนื้อเนาะ ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือข่าอ่อนนะคะ ข่าอ่อนต้องมีค่ะ ต้มข่าไก่นะคะ มีตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริกแดงจินดา รากผักชี ต้นหอมนะคะ หอมแดงค่ะ พี่เฮียงหั่นเตรียมทั้งหมดไว้ก่อนนะคะ เราใส่เห็ดด้วยค่ะ วันนี้ใส่เป็นเห็ดนางฟ้านะคะ พริกแห้งค่ะ นำมาทอดให้มีกลิ่นหอมดีค่ะ เราได้พริกแห้งแล้วค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ มาที่หางกะทินะคะ น้ำต้มหางกะทิค่ะ พี่เฮียงต้มรอไว้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ ใส่เครื่องที่เราหั่นเมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยไก่ค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ ให้ไก่สุกดีนะคะ พอไก่เราสุกดีแล้วค่ะ เห็ดนางฟ้าใส่ลงไปค่ะ ปล่อยให้เดือดสักพักนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว เกลือนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ผงปรุงรสเล็กน้อยค่ะ อันนี้ใครไม่ทานไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เบาไฟค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ พริกแดงจินดาหั่นนะคะ ตามด้วยพริกทอด พริกแห้งทอดนะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ ปิดท้ายด้วยน้ำมะนาวคั้นสดค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มข่าไก่พร้อมเสิร์ฟนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวนำหวานตาม ซดน้ำร้อนๆ สดชื่นมากค่ะ ทำไม่ยากใช่ไหมคะ ทำง่ายๆ แต่อร่อย ถ้าใครชอบก็ลองไปทำดูนะคะ